สวัสดีครับ ชุดที่โชว์อยู่นี้คือเป็นชุดมิตซูบิชิไทรทันตัวเตี้ยครับเพื่อนๆงานด่วนๆจัดให้นะครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ จัดให้แบบครบๆนะครับผม สินค้าออกตจวครับ รอรับได้เลย วันนี้หนองบัวลำพูนะครับเพื่อนๆมิตซูบิชิไทรทันตัวเตี้ย สีแดงสวยสดใส ในงานชุดยกมีอะไรบ้างครับเพื่อนๆคอมาซ้ายขวาครับ แล้วก็อะแดปเตอร์เพลากลางครับ ตัวยกองศาวาล์วเบรก เทิร์นเพลาซ้ายขวา ประกบเทิร์นเพลาสแลก สี่ตัว สายอ่อนเบรก สามเส้น ครบ อะแดปเตอร์เพลากลาง งา ตัวต่อโช้คหลัง ยาวไม่พอเพิ่มตัวต่อให้นะครับ ต่อโช้คหลังโช้คหน้าใช้เดิม เพิ่มมาใหม่อีกตัวนี้รองฐานเกียร์นะครับ ตัวนี้จะ ปัญหาเรื่องเพลากลางที่ สั่นกระพือปุ๊บอันนี้จบครับหายช่วยได้ชัดเจนนะครับสำหรับชุด kit ของเราดีๆนะครับ งานคุณภาพ งานรับประกันคุณภาพครับ รอรับได้เลย